สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับอ่ะมื้อนี้เอาหญ้าให้งัวนะครับ แล้วนะครับ <laughs> นั่ง อยู่ซื่อๆนะครับบ่มีหยังเฮ็ดเอาถ่ายคลิปจักหน่อยหนึงนะครับตอนนี้ก็4โมงกว่าแล้วนะครับ4โมง ครึ่งแล้วมั้งนะครับก็บรรยากาศอยู่คอกงัวนะครับบ้านไอตะวันนะครับ อ๋อพอดีเบิ่งข่าวๆนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ราคางัวในช่วงนี้นะครับก็เลยเอามาอัปเดตนะครับเว้าสู่พ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวฟังนำนะครับ แล้วก็เอาสำหรับสถานการณ์ราคางัวนะครับต่างๆนะครับอยู่ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดก็เอาคอมเมนต์มานำแลกเปลี่ยนกันนะครับแชร์ๆกันนะครับ ว่า <laughs> เป็นจังไดนะครับหญ้าอยู่ไอ้หยังก็ พวกหญ้าพวกอาหารงัวยังพอได้กินบ่นะครับบางทีบางพื้นที่เพิ่นก็สิมีที่หยังอะสาธารณะหลายเนาะครับมีหม้องปล่อยเลี้ยงปล่อยหยังก็อาจจะบ่ยากปานใดสำหรับช่วงนี้ พวกที่หยังอะทางที่มีภูเขามี เขื่อนที่ว่าน้ำบ่ทันเต็มนะครับมีเขื่อนมีหยังจั่งซี้ บางเทื่อเขามีพื้นที่ที่มันเป็นที่สาธารณะหลายนะครับจั่งบ้านผมก็บ่มีนะครับบ้านผมก็ ส่วนมากเขาก็เป็นนี่แหละก็เป็นป่าทามเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันนะครับ ฤดูนี้ ส่วนมากคือขังคอกนะครับน้อยอีหลีนี่ที่เพิ่นปล่อยไปเลี้ยง ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าก็น้อยอยู่นะครับสำหรับพวกที่ขังคอกนะครับเนาะ อ่ะนะครับก่อนสิเข้าอันนี้อีหลีก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่นะครับเป็นกำลังใจเพื่อคลิปก็คือฝากกดติดตามนำแหน่นิดนึงนะครับ เอาสำหรับสถานการณ์ราคางัวสำหรับช่วงนี้นะครับตามที่ผมเบิ่งข่าวๆนะครับหลายๆช่องหลายๆทางนะครับ หรือถามนายฮ้อยนะครับผู้ที่เพิ่นมาหางัวนะครับ บ่ว่าสิเป็นหยังอะพวก การพวกงัวเนื้อหรือร้อยเลี้ยงจังซี่นะครับเนาะ ก็สิมาเว้าสู่ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือ สำหรับที่ขายดีนะครับเขาแล่นหาอยู่ซุมื้ออีหลีก็คืออันนั้นล่ะนะครับงัว อันดับหนึ่งเลยนะครับชาโลเล่อ้วนนะครับชาโลเล่อ้วนวัวตัวผู้ตัวแม่นะครับมันนี่แหละเขาแฮ่งมักนะครับ ท้องนี่บ่ปานใดนะครับท้องเขาก็เอาคือเก่าแหละแต่ว่าเขาก็เอาจริงๆแล้วเขาก็ <laughs> คืองัวเนื้อมันขายดีนะครับงัวเนื้อมันขายได้นะครับพวกเวียดนามพวกลาวเขามาเอานะครับ แล่นใส่เลยนะครับพวกงัวอ้วนนะครับชาโลเล่อ้วนนะครับ อันดับสองมาก็คือพวกบราห์มันอ้วนนะครับบราห์มันอ้วนแล้วก็พวกบราห์มันหล่อนะครับบราห์มันหล่อๆนี่บางเทื่อบางตลาดเพิ่นว่ามันก็ดีอยู่ไอ้เขาหาหลายอยู่เดะนะครับแต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีแล้วนะครับ บราห์มันพวกอ้วนๆหน้างามๆนะครับมันก็บ่ค่อยมีเพราะว่ามีคือว่าล่ะบางคนเพิ่นตามคอกของเราเขาก็เสียดายนะครับเพราะว่า หนึ่งเสียเรามันสายพันธุ์มันดีนะครับเขาก็ สิคันแม่นสิขายถิ่มก็คือต้องตัวสุดท้ายล่ะของคอกอะนะครับเนาะเขาก็เลยต้องเก็บไว้นะครับพวก บราห์มันหน้าหล่อหน้างามๆนะครับพวก มีสายเลือดอันบ่มีสายเลือดมันก็หนามันก็สิบ่ปานใดเนาะครับมันสิเป็นติดไทยติดหยังหลายๆเนาะครับ แต่บางตัวคือว่าสายเลือด มีฮอดบราซิล มีฮอดบราห์มัน แต่ว่าหน้าตาบ่งามก็มี จั่งแม่นี่นะครับ เห็นบ่ น้องไอ้มีนานะครับ แม่เพิ่นเป็นลูกเจ้าลักเนาะครับ เป็นบราซิลเนาะครับ ลูกกระทบฮินโดบราซิลเนาะครับ หน้าเพิ่นก็ออกเป็นแบนๆนะครับ ซึ่งเปรียบกับตัวนี้ก็ขนาดแม่เป็นบราห์มันเด้ ไอ้ตัวนี้เป็นลูกสาวออกฟอร์ดเนาะครับ หน้าเพิ่นก็ยังมีโหนก มีหยังมี <laughs> หน้าหล่อ ตัวนี้หน้าหล่อกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้หน้าเขาสิแคบๆ ตัวนี้หน้ากว้างนะครับ เกิดอะไรกันนะครับ น้องตัวนี้น้องเมษา เกิดเมษานะครับ นี่คืองัวหน้าหล่อหน้างามบ่คือกันนะครับ เปรียบเทียบให้เบิ่ง <laughs> งัวหน้าหล่อเป็นจั่งใด <laughs> ก็นะครับ แล้วก็อันดับ 3 ที่ขายไอ้นี่แน่ เขาก็หาซื้อกันอยู่ก็คือควายนะครับ ควายก็มาเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงมันเนาะครับ บางช่วงก็ควายอาจจะขายดีเนาะครับ บางเทื่อเขาต้องการหลายเขาก็แล่นหาแต่ควายเลย ควายตัวอ้วนๆงามๆเนาะครับ ตัวประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะ หาประมาณราคาจั่งซี้เนาะครับ แต่ก็คือว่าล่ะ ตัวใหญ่อีหลีหั้นมันงามเขาก็ซื้อกันเนาะครับ งัวคือกันเนาะครับ จั่งพวก บางเทื่อจั่งทางมาเลเข้ามาก็มีกันเนาะครับ บางเทื่อบางช่วงเขาก็เอางัวน้อยเนาะครับ มาเลบางเทื่อเขาสิเอางัวพวก 11,000 12,000 เนาะครับ งัวที่เป็นเลือดติดไทย ติดไทย ไอ้กี้แหน่ บ่แม่นว่าเป็นติดมันหลายเนาะครับ หรือบ่แม่นชาโลเล่เนาะ เขาบ่เอาเนาะครับ แต่บางเทื่อเด้ แต่ว่าช่วงนี้เขาเอาชาโลเล่ใหญ่ก็เอาเนาะครับ ลูก หรือว่าลูกผสมบราห์มันเนาะครับ ลูกติดบราห์มัน น้ำหนัก 400-500 โลขึ้นไปเนาะครับ พวกเขาเอาไปขุนไปอันนี้ก็มีเนาะครับ เพราะว่าคือตามที่ผมเคยลงคลิปแต่กี้เนาะครับ มันสิมีบริษัทหยังที่เขา อิหยังล่ะ เขาสิส่งงัวออกไปทางซาอุเนาะครับ เขาเอางัวตัวใหญ่ขึ้นเนาะครับ เอางัวแบบจั่งใดล่ะ แม่น <laughs> ขึ้น คือเอาแบบ 400-500 โลขึ้นไปอะเนาะครับ 600 โลจั่งซี้เนาะครับ เขาสิส่งไปซาอุทางอาหรับเนาะครับ เขาก็เอาต้องการตัวใหญ่เนาะครับ แต่อันพวกตัวน้อยๆนี่ พวกไทยกี้ ไทยแกบที่ลูกผสมมันแหน่จั่งซี้เนาะครับ เขาสิเอาไปนี่ล่ะ แถวทางภาคใต้ ทางมาเล ทางอินโด ผมว่านะ เขาน่าจะมักงัวประมาณจั่งซี้เนาะครับ เพราะว่ามันสิไขมันสิบ่หลายเนาะครับ ตัวนี้ความคิดผมเองเด้อเนาะครับ อาจจะประมาณจั่งซี้น่ะ มักเนื้อแบบเป็นเนื้อไอ้แดงหลายๆเนาะครับ บ่มักพวกมันเนาะครับ บ่ทางที่เพิ่นบ่กินหมูว่าซั่นต่อไป เพิ่นอาจจะมักแบบประมาณจั่งซี้เนาะครับ ตัวนี้ผมคิดก็อาจจะผิดก็ได้เด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมีความคิดแนวใดก็ลองคอมเมนต์มาคือว่านั่นล่ะนะครับ เอาละครับ แล้วก็พวกรอยเลี้ยงล่ะ รอยเลี้ยงก็ช่วงนี้ก็บ่ปานใดนะครับ ตามที่คนหาซื้องัวไปเลี้ยง ที่ชาวบ้านมาหาเบิ่งนี่บ่มีเลยนะครับ มีแต่นายฮ้อยแล่นหาเบิ่งงัวราคาถูกเนาะครับ อันเขาได้ถูกๆ คนจำเป็นต้องขายอะ เขาก็จุบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้จั่งญาติผมซื้อมาสองสามมื้อหว่างที่แล้วนะครับ ก็คือเพิ่นว่าสี่โตบ่ เพิ่นว่าซื้อมาสี่โต 16,000 เนาะครับ เงินเซ็นพร้อมเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยววันเป็นจั่งใดผมสิเบิ่งอยู่นะครับ ผมเบิ่งอาจจะถ่ายลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำเนาะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับ ว่างัวสี่โตราคา 16,000 นี่เงินเซ็นมันเป็นจั่งใดซั่นดอก <laughs> อาจจะเฮ็ดแบบขนผ่านหน้าคอกงัวผมอยู่ แต่ผมก็บ่ได้สังเกตว่า เอ๊ะ มันแม่นตัวนี้บ่เนาะ เดี๋ยวผมไปเบิ่งให้อยู่ เดี๋ยวก็ถ่ายลงช่องนำเนาะครับเนาะ ร้อยเลี้ยงคือว่านั่นล่ะ มันช่วงนี้บ้านผมนี่ เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับ มันก็ <laughs> หม่องปล่อยเลี้ยงบ่มีเนาะครับ แต่ว่าหญ้ามีเนาะครับ หญ้าพวกนำคันนานำพวกหยังก็มี คันพวกที่ซื้อเลี้ยงเขาก็สิหาโตงามๆเนาะครับ แบบเป็นตัวเดียวสองตัวมาเลี้ยง พอได้เอาหญ้าออกจากคันแทเขาเนาะครับ มันก็เลยประมาณนี้ แต่คนขายออกเนี่ยหลายนะครับ เพราะว่าบ้านใกล้ๆกันผมน่ะ ไอ้บ้านใกล้บ้านผมอะนะครับ บ้านแคน บ้าน ออกจากนี่ไป 2 โลนี่ อยู่ตำบลเดียวกันนี่ล่ะ เพิ่นมีงัวเลี้ยงเป็นงัวไร่ทุ่งเนาะครับ แต่ละเฮือนนี่ประมาณ 40 50 บางเฮือนนี่เป็น อู้ หลายแฮงเนาะครับ บ้านนั้นงัวหลายแฮงเนาะครับ แล้วก็ยุคนี่ล่ะ ช่วงเขาเฮ็ดนานี่ เขาก็สิบ่มีหม่องปล่อยเลี้ยง เขาก็สิเกี่ยวหญ้าลำบาก เขาก็ต้องปล่อยออก บางคอกขายออก 20 โตจั่งซี้ก็มีเนาะ พวกงัวเฒ่า โตเถิกโตหยังนี่เขาสิขายออกหลายเนาะ นายฮ้อยแทบสิบ่มาบ้านผมเลยเนาะครับ แต่ว่าหมู่บ้านก็เห็นอยู่เนาะครับ เขามาหางัวพวกนี้ล่ะ งัวชาโลเล่ งัวอ้วนนะครับ เห็นตามที่มาหาเนาะครับเนาะ ก็เอา คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เนาะครับ ก็ผู้ใดมีความคิดจั่งใดก็คอมเมนต์มานำเนาะครับ ทางบ้านพ่อพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะครับ สถานการณ์เนาะครับ ราคางัวก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็ เพราะว่าอาจจะคล้ายๆกันแหละเนาะครับ มันก็งัวอ้วนเนาะครับ <laughs> งัวอ้วนพวกจะได้ก็ขายดีนะครับ เพราะว่าคนเฮายังกินเนื้อกินหยังคือเก่าอยู่เนาะครับ งัวอ้วนมันก็เลยขาดตลาดเนาะครับ เอาจริงๆว่าคือว่าคล้ายๆขาดตลาดเลยครับ แถวศรีสะเกษ สุรินทร์นี่นะครับ คืองัวอ้วนไปปั๊บเนี่ยคนแล่นตำตึงตำตึงเลยนะครับ ทางเวียดนาม ลาวเข้ามาเนาะครับ เขาก็มาเอาไปเลยนะครับ พวกนี้เขาบ่ได้ บางเทื่อเขาบ่กินเองเด้เนาะครับ เขาส่งจีนนะ เขาส่งต่อคือกันนั่นล่ะนะครับ เพราะว่าประเทศจีนเขากินหลายเนาะ คนเขาหลาย คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็หามันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์หรือกดแชร์หรือกดติดตามมานำล่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ คลิปนี้เอาประมาณนี้ สวัสดีครับ